ต้นอย่างครับพ่อ
ต้นนางหวาน
หวาน
เรื่องมันแสบใจแสบนะ
อืม
นี่ครับต้นบักนี่สูง
ครับ
ฟันเนี่ยเนี่ยต้นนั้น
สรรพคุณนี่อย่างครับพ่อ
โอ้ ยากินของแซ่บพวกกินของแซ่บด้วยนะ
อืม
กินของแซ่บยา เสียต้นส้ม โอ้ต้นกระท่อมตายเบิดเลยแถว แรงหลาย ยังรัดออกเป็นอย่างหรอ นี่ไปมันนี่ไปวัดนี่ไปวัดนี่ไปใส่
เดี๋ยวลงแดดได้หมดพ่อ
อืมคุณเนาะ
ครับ ตรง ต้นอย่างครับพ่อ
ชะเอมเชื่อ มันไม่ใช่เอ็มเทศเด้
จะเอ็มเครือ
เขาเอิ้นไอ้ชะเอมชะเอมมอดิ เอ้ยเขาเอิ้นชะเอม เป็นคล้ายๆขมิ้นต้นมันเป็นยาเนี่ยนะยาผสมกัน
ครับ ชะเอมเครือ
ว่าชะเอมเนี่ยใบมัน
ครับ ใบเดี๋ยวไปดูใบก่อน
นี่ในใบมันน้อยๆนะใบน้อยๆหน่อย
อ๋อน้อยๆซอยๆนะ
เออเนี่ยหน่อยใบนะ ใบนั้นบ่แม่นเนี่ย
ครับนั่นฮะ
เปีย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 มัน
นะครับผมน้อยๆซอย
อืมใบมัน
ๆดูไป
ใบมัน นี่มันข้าวเปียไม่ข้าวเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
นี่คือใบใบของตัวเพิ่น
เออนี่แหละใบมันนะ
อืมเอ็ม
มันเป็น
โอเค
มันใช่เอ็มหมอมันที่เอ็มเทศเด้
เอ็ม ต้นอย่างครับพ่อ
ต้นส้มกุ้ง
ส้มกุ้ง
นี่ละส้มกุ้ง นะ ยาแก้เจ็บคอยาอม
อืม
อืมเป็นฤทธิ์สะดวง
ครับ
ดัง สองอย่าง อาจจะหลายๆอย่างก็นั่นอันนี้จึงเรียกว่าต้นส้มกุ้ง
ส้มกุ้ง
อืมนี่แหละส้มกุ้ง นี่แหละ
ดูใบ
นี่ยากำไว้
ใบ
ดูอะไรอยู่ในบ้านเขาก็อยู่ในโคกกุงอยู่บ้านบ้านของหลังอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
บอกไว้
ส้มกุ้ง
ต้นพ่อมัน ต้นส้มกุ้ง นี่ละต้นมันอยู่บางหิน
ต้นอย่างนะครับพ่อ
นี่ละต้นตะกลางเสียเพน
กำลังเสือเพ่น
เออเพิ่นเอิ้นต้นไทร
เสือเพ่น
ไทรกระม่อมกระเอิ้น
เนาะ
ไทรสะเมากระเอิ้น กัน
ใบมันเป็นยังไงครับพ่ออ๋อ
อันนี้ใบมันนั่นนะ
อ๋ออ๋อ
ดอกมันนี่หอมหอมเนี่ยน่ะ
ครับ
ดอกมันนี่หอมดอกมันหอมมันให้ คือดอกให้เน่าหรอหอมแบบหอมเดียวกันหอมเย็น
อ๋อ นี่ เดี๋ยวก่อน ครับ
นี่นะ
วางก่อน เดี๋ยวซูมดูใบ ครับใบมันนี่ที่มันบอกครับเป็นแฉกๆอ่าครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเนี่ยใบเนี่ยเดี๋ยวจะถึงใบไม่บ้าง
กำลังเสือเพ
อันนี้ โอ้เนี่ย โอ้เนี่ยท้ายใบมันเนี่ยนะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวครับ
นี่กำลังเสียนะ
กำลังเสือกำลังเสือเพน เป็นยาบำรุงกำลังดิครับพ่อ กำลังเสือเพน
ผักต้มนี่
โอเค <coughs> ต้นอย่างครับพ่อ
แฝกหอม
สรรพคุณครับ
สรรพคุณยาเพิ่มเลือด พวกเลือดจางหมดอย่างนั้นนะลูก ลูกหัวใจหันจะติดเนี่ย
ครับ แฝกหอม
แฝกหอม
เขาไปต้มยังไงครับ
ต้มเอาใบ ใบ เนี่ยหัวเป็นหัวเหี่ยวเนี่ย
โน้
เนี่ยนั่น
ครับ
เนี่ยเนี่ยที่เอาไปเขายาเนี่ยตัวนี้แหละไล่แรง นี่นี่คือดอกหมากของมันน่ะ เนี่ย
ครับ
เนี่ย
ตอบ
นี่เขาก็เอาให้เขาก็เอาแต่ใบปาดใบต้มก็ได้เขาบอกหัว
ครับ
ถ้าเขาก็เอาหัวหัวตากแดดเนี่ย
ครับ
เอา มัดแบบนี้ เขาก็มันนี่
แฝกหอม
นี่ แก่หอมนี่
ครับผม
เอาหัวเนี่ยมันตากแดดหอมดีแค่นี้มันเนี่ยต้มเลยห้ามมันห้วยละ นี่ตัวนี้นะนี่
เดี๋ยวเอาก่อน
ตอนนี้ก็แก่หอม
ไม่ค่อยได้เจอนะพ่อแหแฝกหอม
มันมาเพียมันมีอยู่ มีไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามัน มันมีคุณมันหนักดิ มันไม่ได้หัวพร้อมหัวหัวนะ
ครับ
นี่หัวมันให้ดีแล้วครับ
เอาไปปลูกได้บ่เนี่ยพ่อ
ได้ปลูกให้ดีไรนะ มันนี่เป็นมันนี่เป็นกอได้ละ
ครับเดี๋ยวต้องลองไปปลูกมึง
อืม อันนี้ คนปลูกได้
ครับไปปลูก
ปลูกใส่หางไว้ให้ดีครับงามครับ ท่านบอกใส่หางกับใส่บ่องเดี๋ยวเขาที่เขาบอกใส่ปลูกอย่างนั้น
ครับเป็นยาแก้เลือดโดยเฉพาะเลยบ่ครับพ่อ
เรียนพอเลย
อ๋อ
เนี่ยเลือดเลือดน้อยพวกลูกพวกเป็นลูกจางเห็ดจางนะ
อย่าง
เนี่ยเกี่ย ปวดหัวมันน่ะ
โอ้ ใกล้ๆนะครับ
เราคนออกไปได้ นี่แฝกหอมเรามีดอกหารถ เห็นหาเห็นมีอยู่ผู้ลงอะไรครับ
นี่เลยครับที่เจอนะครับแฝกหอม
หอม กระโดน
ต้นกระโดน
อืมเนี่ย
ครับ
เอาย่างนั้นไว้
ครับ
เนี่ย เจอกระโดนถ้าอยากให้หอมปิ้งซะก่อน
อืม
จึงค่อยต้ม
ครับ
หอมดี เปียกเอ่อเปียกเปีย เปียยังก็ได้เปียเลียดเปียขี้ดาเปียจีดับก็ได้เปียกเปียเขาจะมีเปีย
ครับ
กับเปียกแดงก็ได้ต้นแดงกับเปียกมันน่ะ
ครับ
เป็นเนี่ยถากไอ้ที่ละท่อนี้นะครับเนี่ยน่ะ เอาจากน้อยหลายอัน แล้วก็ใส่ไม่หีบปิ้งคือปลาเขาน่ะ
ครับ
เปียกเปียกแดงเด้อเปียกแดงไม่แดงปลาเนี่ยเปียกกระโดนเปียกกอก
ครับ
เปียกนิ้วก็ได้เปียกนิ้วที่มันฝาดๆน่ะ
ครับ
นี่เราพวกแอนตาซินที่เขากินกับยาตัวนี้ละ
อ๋ออยากแก้เจ็บท้อง
เอออยู่ท้องแอนตาซินน่ะ
ครับผม ครับ
ปาดนี่ละ เป็นโฟมโฟมปลาเขา
ต้นอย่างไรครับ
ต้นกระท่อมปลา
กระทุ่มป่ายาแก้เจ็บท้อง
ท้อง
โอเค ทุ่มป่านะครับ
นี่ที่ห้องเขานี้เนี่ย
ฮะ
นั่นน่ะ
โอเคเลย
นี่อันนี้เราเราบ้าน พอแล้วพอแล้ว นี่กระเจียวดง
กระเจียวดง
กระเจียวดงกระเจียวแดงดอกกระเจียวแดง เนี่ยเป็นยาสมุนไพร
ครับ
รวมใส่กับไอ้พวกกระชายดำพวกกระชายดำกระชายขาวพวกกระชายบ้านเขาน่ะ
ครับ
เออกระชายปลาน่ะเดียวกัน
ครับ
หัวมันใส่ได้ครับหัวมันน่ะ
อืม
หัวใหญ่กัน หัวไข่หินหินต้นน่ะหัวมัน
ครับ
ไอ้น่ะ
ฮะ
เป็นน้ำก้อนหินต้นนั้นเนี่ยแตกครับ เนี่ย เขาเอิ้นเฮาธรณีน่ะ
หอธรณี
อืมเฮาธรณี
ฮะ
ยาแก้ปวดหลังปวดเอวกัน เฮาธรณี เนี่ย ตามนั่นน่ะ นี่แหละเขาว่าเฮาธรณี สมุนไพร
มันเกิดจากกับ
อ่ามันเกิดแบบนี้ครับมันต้นนี้มันที่เกิดลักษณะนี้เป็นก้อนหินที่ละ
อ๋อหอธรณี
บ่ตายไม่ตายแรงกับบ่ตาย
ครับ คือว่าแต่
โอเคครับ
อ๋อแต่แปลกอย่างหนึ่งคือ
อืม
คือคือเกิดตามโขดหิน
เออเป็นคนนี้สิละบ่เกิดน้ำอื่น
ฮะ อืม
ก็เรียกว่าคนว่าเรียกว่าเฮาธรณีแต่บ้านอื่นจะเกิดต้นนี้ยังกับบ่ฮู้คือกัน
มันหอมเนาะ
อืมนี่ครับ นี่ฟันออกนี่ฟันเอาเป็นยาครับเนี่ย
อืม
เป็นยาเอามาต้มให้กัน
อืมหอม
อืม อืม
หอมธรณี
นี่ครับเนี่ยหอมธรณี เป็นตัวหอมธรณี
ครับหอมธรณีเดี๋ยว
คุณพญาพันเสียนเจ้าอยู่คน
เดี๋ยว พญาพันเส้นเดี๋ยวผมตัดเอาอย่างน้อยนึงกันพอแป๊บนึง
นี่เชียร์เข้าเขียบครับ เนี่ยต้นมันเนี่ยเนี่ย เชียร์เข้าเขียบนะมันแบบนี้ครับ
ต้นมันต้นต้นใหญ่ดีครับพ่อ
มันเป็นเชียร์ครับหนาหัก
อ๋อเป็นเครือ
มียาพวกมาดูผู้หญิงนะ
ครับ
พวกเป็นลูกมัดมัดเขายังบ่อยู่นะเนี่ย
ครับ อ๋อใบ
นี่แหละเนี่ยใบมันนะ
ใบนะเครือเขาเขียบมันคือใบบักเขียบบ้านเขาบ่เนี่ย
เชียร์เข้า เชียร์เขาเขียบเชียร์เขาเขียบ
อ๋อเครือเขาเขียบ
อืมเขาก็เขียบเนาะครับ
อ๋อ ดูนะครับเครือเขาเขียบ
นี่เชียร์มัน หาถ้าจะหาต้นนั้นอีกเชียร์ไอ้
ครับ
เชียร์หมักแตกไว้ตั้งพ่อด้วย
ครับเครือเขาเขียบ
ยาต้มให้ต้นทำสับเขา
นะครับก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้
ต้ม เออยาแค่บักแปกมา
ครับผม
หา แปลกเนาะ นี่ต้นนะที่เกิดตาเนี่ย ผมไม่ได้เสีย ถ้าใครสนใจติดต่อมา
ครับ เดี๋ยวบอกคุณพ่อเสงี่ยม
อืม
นะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้เด้อ
นะครับนี่อยากได้เบอร์ใครอยากได้หัวกระชายปลามา
ครับ
ราคา ส่งถึงบ้าน
พร้อมส่งนะครับติดต่อพ่อเสงี่ยม นะครับผมก็เป็นดงกระชายป่าฝั่งนี้หมดเลยนะครับแถวฝั่งนี้
โอ้โหป้า
ครับ
อืม
กระชายป่า
อืมมัน
ครับว่าจะเสียบมา
มัน อืม คนชั่วสิหรอก
โอ้มันหัวใหญ่ขนาดนี้เลยติพ่อ
อืมคนเลยมันหัว ต้นมันงาม หัวผม นี่มันแม่นบ่ได้เสียเนี่ย
ครับ
ตามบ่ได้ เออแม่นแม่นบ่ได้
หัวกระชายป่า นะครับ ติดต่อนะครับใครอยากได้กระชายป่านะครับติดต่อ พ่อเสงี่ยมเด้อครับผมเดี๋ยวจะให้ทิ้งเบอร์ไว้นะครับ นะครับส่งถึงบ้านนะครับมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ก็เป็นกระชายป่านะครับ นี่ครับผม
สร้างหัวตัวแท้มันน่ะลักษณะนี้
นี่ นี่ครับ
อืม
นี่ ต้นนะครับ
อืม
กระชายป่ากระชายป่านะครับนี่คือกระชายป่านะครับ คนใดอยาก ได้ก็ติดต่อเด้อครับเดี๋ยว นะครับ ต่อเบอร์พ่อเสงี่ยมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะแปะเบอร์ไว้ให้ตาม นี่เลยนะครับโอเคครับผม ตรงกระชายป่าแถวนี้แม่นมดเลยนะครับ
มีไหมวะเลยเนี่ย
ครับต้นกระชายป่า
หนึ่งแค่ปลา
ตรงกระชายป่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์ ครับ เขาขึ้นไปทางนี้ป่ะพ่อนะขึ้นไปตรงนี้เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวนี้เราเอาปลาเข้ามาที่
ครับ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอา
เดินล่างเนี่ย
ครับ
มันที่มาเกิดอยู่นี้นะ
อัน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 ไหนครับ
เนี่ยเรียกเขาลงตัวตัวนี่ตัวผู้ตัวดำนะ
ตัวดำตัวผู้
อืมเนี่ยตัวดำตัวผู้
อ๋อที่ว่ามุดไปตามดินตามนี่นะ
เออนี่ละเรียกเขาลง
ที่เอาไปขายกันนะพวกนี้นะ
เออนี่ละนี่ละก็ตัวผู้ตัวแม่น่ะ
ครับ
นี่ตัวมันนี่มันบ้านนี่ตัวตัวผู้ป้านี่ตัวผู้นะ
นี่
ป้าดำนะ
ครับผม
อืม
อ๋อเป็นยาสมุนไพรพร้อมเป็น
เออ เขาอ้อมมันเหยียบต้มครับ
เป็น
เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งเจี๊ยบปัญหานิยมเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวเขาลง
อืม นี่แหละ
นะครับ
มีปลาเงี้ยมันงามถ้ายืดหลงเงี้ยมันที่หมดปลาหมุนไปเป็นแขนสองแขนเลยถึงว่าสองว่าเลย
อ๋อนี่คือเขาลง
อืมนี่ นี่ นี่มันเป็นเส้นลักษณะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวดำนี่ตัวแม่นะ
ครับ ครับตัวแม่
แม่ตัวตัวผู้มันตัวแม่ที่ตัวแดงตัวผู้ตัวดำ
อ๋อตัวแม่ตัวแดงตัวผู้ตัวดำดำอ๋อมันมีสองตัวเนี่ย
ครับหนึ่งสองตัวน้ำกันเนี่ยนะ
นี่นี่นี่สังเกตว่าเนี่ย
อืม
มีตัวดำกับตัวแดงเนี่ย
เออนี่ปลาเนี่ยแม่ไปเลยนะ ปลาเยอะของเลย
นะครับ
ปลามีปลากระชายบ้านนะ ปลากระชายบ้าน
นะครับก็
นี่มาใครทั้งนั้นคนคนไหนก็ติดกันนะ
ครับ
นี่เทียบแปลกอยู่วะ มันบอกว่า นี่แปลกด้วยนี่มันยาด้วยนี่นะ
อืม
โอ้ยายานี่เที่ยวแปลกจริงขอแซ่บด้วยนี่เที่ยวแปลกใช่ไหม
อืม เสียแปลก
นี่จะปั้นออกป่ะ
ครับเดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะตัดเลยเครื่องก่อน
ครับ เพื่อแปลก
นี่ปลากระชายครับ นี่ปลากระชายกับแม่นเบิ้ลครับที่ไปพายเบิ้ลแม่นเบิ้ลครับพายไปแล้วป่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยที่มึงมึง พายมึงน้องน้องเนี่ย นี่คือปลากระชาย
โอ้หลายเลยเนี่ยพ่อกระชาย
เนี่ยปลาเนี่ยปลาเงี้ยมัน
ครับปลาใหญ่มันเด้อนะ
แม่นแม่นเบิ้ลละดงเนี่ยในนู้นน่ะ
ดงนี่ปลาชายมัดเลยเขายางยางเหยียบเหยียบมันนะ
เนี่ยพายเบิ้ลเลยน่ะ มันเด็กๆมาว่ามันนกคงเหรอ
ครับ
เดี๋ยวว่าขึ้นนะปวดไม่ต้องย่างขึ้นรถขึ้นมาคนทั้งแม่นนะพี่เลย
ครับ
เป็นไงมันน่ะ เนี่ยขนมกันเนี่ย ผมมันเนาะ
ครับ เพื่อผมนะได้พ่อ
อืม
เพื่อผมนะได้เพื่อแบบตัดมา
เดี๋ยวฟัง
ครับผม ผม อยากกินข้าวแซ่บหรือจังไหนเนี่ยพ่อ
นี่นี่มันก่อนแซ่บ
อ๋อ ไปเข้าตัวไหนแน่ครับ
เดี๋ยวที่เขาให้เบิ้ง เดี๋ยวที่เขาเบิ้งดอก
อ๋อ อ๋อ
มีตัวหน้ามีหลายอยู่
ตั้งนานหนาอยู่นะ
อืม
ครับ
นี่เสียแปลกๆครับ วิธีเก็บยาอย่าให้เงาเข้าตัวยา เดี๋ยวก่อน
ครับ
พยายามกัน เพื่อเขาปั่นกัน
ครับ
อืม อันนี้เก็บแปลกๆบอกมันว่าน่ะ
แค่แปลก
เก็บแปลกๆอ่ะ
แปลกแปลกนะ
อืมเก็บแปลก ยากผมบอกว่า เขาต้นนางหวานอยู่
ครับ
มันต้นนางหวานบ่
ต้นนังบานอ๋อเดี๋ยวพาไปเบิ้ง ให้พ่อพาไปเบิ้ง
ต้นนางหวานต้นนางหวาน
ครับ
นี่ นี่ยาครับสมุนไพร
สมุนไพรนะครับพ่อก็พา
นี่ กระชายป่า
ไปใช้ป่า
ให้สังเกตดูดอกมันนี่ นี่ดอกมันดอกนี่
ครับ ครับ
มีลักษณะนี้เป็นดอกแบบนี้เบิดนี่แก ถ้าบ่มีดอกผ้านี่คือบ่แม่นเด้อ เนี่ย
ครับ
นี่บ่แม่นนี่เป็นลักมันที่แบบแบบนี้ครับ
ใบแบบนี้โอเคครับ
อ่าครับ อ่ะกินตังของเขาเนื้อแดงๆเนี่ยมากินตัง สรรพคุณของมันคือหนึ่ง เจ็บคอ ไอ เนี่ย แล้วก็ไอ้ก้นหักยำยำนะครับยำยำกินสดๆเลย นั่นก็ต้มหักต้มครับเนี่ยเพื่อนกินตัง
ต้นติดตั้งใบใบนี่เนาะ
อ๋อบักบักกินตังมันได้เป็นขั้วคือบักเสด็จเขาเนี่ย
อืมนี่ใบใบ
ต้นกินตังมืดเบียครับใส่มีเบิดต้นกินตังต้นน่ะ ต้นกินตังผมไม่ควรน่ะคนละอันกันเนี่ย
ครับ
อืมนั่นอันนี้ เอาเปียกครับเนี่ยท่านเจ็บคอเดี๋ยวครับเนี่ย เอาเปียกแบบนี้ครับเนี่ย เนี่ยทำ ย่ำครับเนี่ย เอาหากมันเนี่ยครับมันติดเฟียนหืนครับตัวนี้ครับมันติดเฟียนกัดดีครับ เนี่ยนี่เปียกให้เบิ้งคือสาธิตให้เบิ้ง
ครับสาธิตนะครับ
เอาเปียกครับเออเปียกเอาหากนะครับเด้อ เอาหากก็นี่ดีเนี่ยหากก้นลงหากหากหากมัน
ครับต้นติดตั้ง
นี่ก็ติดตั้ง เป็นยาแก้เจ็บคอยาอม
ครับ
ไอ้พวกเจ็บคอคอแหบคอแห้งอ่ะเนี่ย ตรงนี้ ที่บ้าน นั่นบอก เออนั่นนั่น
ใบ นะครับใบกำลังเสือโค้ง
นี่ไปนั่น
ครับ เจอกำลังเสือโคร่งพอดี พอเจอกัน
นี่ใบไม่ใช่ใบเล็บแมวนะครับ เนี่ยใบกำลังยากำลังเสียวโค้ง
ครับ
ไข่เล็บแมวแต่หมอไม่ใช่ไม่ใช่
ครับนางพญา
อันเล็บแมวน่ะมันเป็นใบมน
อ๋อครับผม
อันนี้มันจะใบยาวคือหลุบเสียนะ
ครับ ครับนี่ต้นมันเป็นซีมป่ะครับพ่อ
เออต้นที่อันนี้ต้นนี่ต้นงามมัน
ต้นเนี่ย
มันนี่เป็นพวกมันนี่เป็นเล็บเคลื่อนเล็บเสียนะ
ครับอ๋อเป็นคือเล็บ นี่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 
เออนั่นละเล็บก็กินก็กินนะ
ครับ
ต้มเลยน้ำแดงจึงน้ำเนี่ยซ้ำปึ๊บนะบอกว่าเนี่ยนะ
มันเสือโคร่ง
อืมน้ำเสียวโค้ง วันนี้กำลังเสียเพี้ยนที่ว่าเราเยอะบ้านนะ นี่กำลังเสียเพี้ยนใส่กันเลย
ครับ
อืม มีมันเสียโค้งเสียเพี้ยนกันหมดเนี่ย
อ๋อเป็นตัวยาส่งเสริมกันว่าท่านดีครับพ่อ
เออเนี่ยห้องนี้ขึ้นไปนี่ละ
ครับ อืม
ห้องพ่อละ
อ่ะ
เออมันจะเที่ยวเขาหลวงป่ะครับ นี่เที่ยวเขาหลวงครับเด้อ นี่ครับเที่ยวเขาหลวงครับ อันนี้มันบ่งามครับนะเที่ยวเขาหลวงนะครับนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เข้าไปให้อย่างครับพ่อ
เออแล้วคนเก็บมหานิยม
อืม
พี่น้องหัวจักว่าเป็นยาอย่างบ่หนึ่งครับ เบาหวานครับ เนี่ย ต้นมันครับเนี่ยเนี่ย
หากมันเป็นยังไงฮะ
อันนี้นะครับหางมันเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยหางมันเอาใบมาครับใบมาต้มเนี่ย
ครับ
อ่าไม่เป็นเชื้อไม่ได้เป็นเชื้อเขาหลงหนึ่งเชื้อหนาเรียกไม่ได้เป็นลักษณะคล้ายท้องแดงเขานะครับเนี่ย นี่ครับมันเป็นแหงมันที่ยาวเรียกเคยไปนับไปเรื่อยนี่
มันเป็นเส้นทองแดงนั่นเอง
อ่านี่แหละครับเชื้อเขาหลงอืมแดงบ่ละนี่ละ
อ๋อนี่เด้ นี่ที่ต้นมันนี่ที่ว่า
อันนี้ละต้นเชื้อเขาหลงอ่ะ
ที่ว่าเป็นนี่ที่ว่าเขาไปเฮ็ดมหานิยมกันอันนี้เด้อ๋อ
ครับเออถ้าจะได้ดวงไงเนี่ยมันมันที่ไปเป็นว้าสองว้าเดี๋ยวไม่ใบเด้มันที่สอดด้วยเชื้อแว่นเขาน่ะ
ครับ ครับ
นี่แหละครับเพิ่นเรียกว่าเชื้อเขาหลง
ครับ
เชื้อเขาหลงเด้อ
ที่เขาลง
เออมันเป็นผู้เชื้ออันมาหลงมันเนาะ
นี่นี่คือไอ้ที่ว่าไอ้เป็นมหานิยมไอ้ที่ว่าเป็นเส้นคือเส้นทองแดงไอ้ต้นนี้เห็นปะ
อันนี้เขาหลงมาเป็นมหานิยม เออนี่ละตัวนี้ละต้นเส้นทองแดงเขาน่ะมันนี่ตัวผู้ตัวแม่ตัวตัวผู้
เส้นทองแดง
ตัวผู้มันสีดำตัวแม่มันสีเออตัวตัวแม่มันดำตัวผู้มันแดงครับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเวลาแรงปั๊บตัวนี้มันที่ยาวครับใบยาวไปเสีย
ครับ
น้ำเนี่ยก็ที่ลนครับลนปั๊บครับ
แล้วก็มุดตามดินไป
เออนี่ครับเนี่ยเห็นบ่น่ะถ้ามันยาวมันลักษณะเห็นบ่น่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยน่ะที่ทองแดงบ่
ครับทองแดงครับอ๋อต้นนี้เองเดี๋ยวจะไปอ่า
เอ อนี่แหละเชื้อเขาหลง
โอ้นี่เอง
นี่นะใบของมันครับเนี่ยแล้วเก็บมันเสียครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ อ่านี่ครับได้จะกำมือครับ เอาไปเขาเบาหวานกับต้นหมอสายแจ้ครับนะ
ครับ
อันเดียวกันครับมาทางเดียวกัน ตัวนี้ที่รักษาเบาหวานโดยเฉพาะครับนะ
อืม เบาหวานโดยเฉพาะ
เออพวกคนไปเชื้อเขาหลงเชื้อเขาหลงนะ
ครับ ต้นนี้
อันนี้อันนี้มันบางงามครับเนี่ยถ้ามันงามนี่เป็นว้าสองว้าครับในป่าดงดิบ
อื
เออนี่แหละจำไว้
ม ครับจะถ่ายรูปไปก่อน
อืมไปแล้ว ไปจุดไปไปไปรถ
ครับ นะครับ เอาต้น
เทียนนะครับพี่
ฮะอย่างเงี้ย เอาบกลงไปเขา
ที่ขาวขาวที่แดง นี่ครับ นี่ครับพ่อพี่น้อง เออถ่ายมา นี่เด้อถ่ายมาพี่ นี่ครับ อ่าต้นนี้ พ่อแม่พี่น้องอย่าบังคับบ่แม่นมันเกี่ยวตะเภานะครับเด้อหรือบ่แม่นเกี่ยวตะเภาเด้อ มันคล้ายของเกี่ยวตะเภาล่ะ อ่า ทั้งสมุนไพรทั้งเภสัชกรรมเพิ่นเรียกว่า กาวเคียขาว อ่าหัวมันที่หัวคล้ายๆกันกันนี่แหละครับหัวมันไงครับ
อืม
หัวที่ยาวไปคล้ายไม่เกี่ยวตะเภาหัวน่ะมันหัวไงครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยกาวเคียขาว หนึ่งสรรพคุณครับ ผู้หญิง ไอ้พวกที่ผัวรักหนีจากนะ อ่าพวกผัวที่ปัจจุบันเด้อ หนึ่ง เป็นบำรุงเลือดผู้หญิงครับ ก็ซอยฟอกเลือด แล้วก็ซอยให้หน้าขาวอีกต่างหากครับ
โอ้ย
ทุกอย่างเป็นเป็นของสุภาพสตรีครับ กินยังไงครับที่ หนึ่งครับเอาหัวมันนะครับ เอาทางไหนออกเอาเปียกข้างนอกดองน้ำผึ้งนะครับเด้อ หรือเขาจะเอาทางไหนดองบดจับซี่ก็ได้โอ้สไปก็ได้ครับ
ฮะ
อันนี้อันนี้ตัวนึงครับผมนั่นเอ้ยตัวนึงไม่อีกคู่กันครับเด้อ
ครับ
อันนี้กาวเพื่อขาวเด้อ
ครับผม
มันนี่เป็นไข่หัวมันจะตะเภาเขานี่ละหอมครับ กินได้เบิดทั้งหัวครับ ฝานฝานแล้วก็ ใส่ดองน้ำไอ้สไป
ครับ
กินครับหนึ่งผู้กินถืออาจจะ เหลี่ยมม่วงนะครับเนี่ยพวกเจ้าเห็นเจ้าว่าที่เป็นพวกไอ้ ไอ้ลูก เนี่ยก็เอื้อนไอ้ก็เอื้อนแบบว่า จอยแห้งจอยง้อเป็นอันที่เลียดบอดีนะครับเนี่ยพวกเลียดสตรีเขาเนี่ย
อืม
พวกที่ผู้หญิงเขาเนี่ยเนี่ยปานนี่แหละครับเนี่ย
ปลามันหมดเลยนะครับ
เนี่ยครับเนี่ยแม่นบ่เลยครับเนี่ย
ครับ
อันนี้อยู่ในหลวงนะครับได้อยู่ในหลวงในป่าครับ นี่คือพ่อเสงี่ยมได้ให้แนะนำให้แม่ไอ้พวกแม่หญิงเขา
ครับ
ผู้ชายก็กินได้ครับ
เป็นยาบำรุงพอท่านแล้วครับพ่อ
ไอ้ บำรุงร่างกาย
ครับ
พวกมีหญิงกินถือเนี่ยนาแดงอ่องต้องสองสามมื้อเนี่ยห้วยปัญญาสตินี่สิ่งเฮพวกนี้นั่นน่ะ
ฮะอืม <laughs> ยายาตัวเอกครับเครือข้าว
เนี่ยครับ เนี่ย ที่มาเอามีพวกนั้นเนี่ยต้นยาต้นพญาข้างขาวดำเนี่ยกับต้นเนี่ยลักษณะนี้แหละเนี่ย เนี่ย ต้นโกมันไม่นะครับไม่ต้องโกนะครับด้วยเนี่ยยาที่กระบุนยามีไง
นี่คือยาต้นอย่างครับพ่อ
นี่แหละพญาข้างขาวดำ
อ๋อมันคนละ
ต้นเดียวกันนะครับมันต้นนี้มันน่ะ
ยาครับครับ อ๋อ
เนี่ยลักษณะนี้แหละเนี่ย
ครับ
เนี่ยสุดนี่ละเนี่ยสุดทำนี่ละเนี่ย
ตัดได้ป่ะนะพ่อหรือเขาลงมาทางพี่ป่ะ
ได้
แต่ผมจะเอาเอาไปได้
ไว้มือเรารู้คนอยู่น้ำมันก็ไร
ครับ
ก็ได้ยาที่กระบุนลองไปไม่กินบ้างแล้วน่ะ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเยอะ
ไอ้น้อยกินลองเบิ้งนี่กันกับน้ำเจียงน้ำตู้กินเนื้อน่ะ
ครับ
ทำว่าอย่าดีเรื่องที่กระบุนมันเด้อ
ตอนลงก่อน
อันนี้กาวแค่แดงเดี๋ยวนี้เขาอย่าเพิ่งเอาท้ายตรงนี้
กาวเครือแดง นี่คือปลาเขามาบุกกะปลาเก่ามันบ่ครับพ่อ
เออนี่เนี่ยกายกายเนี่ยแม่ไทยเนี่ยสาวเชี่ยวขาวมันเบิดละเปียโอ้ล่ะเท้าไปผัวแม่นเบิดไปผัว
อ๋อกาวเกลือ
ที่กับแม่นครับเปียนี่เนี่ยไอ้มา นี่ครับกาวเชี่ยวขาวครับเนี่ย
ฮะ ฮะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่กับแม่น ไม่ใช่มันเจียวแต่เผานะครับอยู่ในป่า
กาวเครือขาว
เออ อันนี้กาวคือแดงครับมันอ่ะ อ่ะ นี่ครับร่วมกันครับเนี่ย
อ๋อ
นี่กาวคือแดงครับเทน้อยมาเนี่ยนะ การเห็นเบื้องครับไม่ได้ไปเรียกออกมาครับเนี่ย อาจจะวางจากหานเทียนะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
อืม
นี่กาวคือแดงครับ นี่ครับไปเรียกมาครับเนี่ยเนี่ย
ครับ
อันนี้อันนี้เชียนเชียนน้อยไม่ใช่เนี่ย
ฮะ มันมีเคียงไงก็นี่อีกดิพ่อ
นี่ครับนี่นี่อย่างนี้
ครับใบ
เชียนน้อยมันน่ะ
ใบมันเป็นยังไงครับพ่อ
เนี่ยนั่นน่ะใบมันน่ะ เนี่ยเออนั่นละใบมันน่ะ
อันนี้ นี่ใบกาวเครือแดง สรรพคุณจังไงครับพ่อ
อ่าที่บอกที่บอกไปว่าฟังเหรอ กาวเครือแดงที่บอกพี่น้อง ภาษาไทยเรียกว่ากาวเครือแดง แต่ว่าบ้านเขาเอิ้นว่าต้นจานเชียครับ
จานเทียอ๋อครับผม
มันเป็นต้นดอกจานเบิดครับเนี่ย
อืม
เนี่ย บ่อนี้นาแรงเนี่ยครับ ดอกกันเนี่ยครับเนี่ยดอกมีที่มันล้นน่ะเขาเก็บไปสามารถ เอาไปต้มกินคือน้ำซาเขานะครับดอกแห้งล้วนไปตากแดดนะครับดอกกาวเชี่ยแดงนะครับเนี่ย
ครับ
หนึ่งครับ ซอยบำรุงไตเขา
ครับ
สอง การปวดหัวเข่าเนื้อเสียในเอ็นเขา
หัวเขา
กาวเขี้ยแดงครับเนี่ยนี่ครับเป็นเลียดมากครับเนี่ยเนี่ย
อ่าครับผม
เห็นไหมล่ะนั่นเห็นบ่ครับเนี่ยเนี่ยครับนั่นน่ะเห็นบ่
ครับ
เนี่ย
อืมเป็นอย่างเหนียวๆคือเลือดออกมา
เออครับมันเป็นหัวครับหัวนี่ไงครับหัวเทียละสี่โลห้ากิโลมันนี่หัวแต่ละหัวน่ะ สิบโลก็มีหัวมันครับเนี่ย
ครับ
เงาเป็นว้าวนะครับเนี่ยเขาเรียกว่ากาวเครือแดง บ้านเขาเอิ้นสจันเชียครับ
อืม
นี่ละพี่น้องจำไว้ผสมกับเนี่ยครับผสมกับไอ้กาเขียวขาวเด้อ
ผสมก็คือเครือขาว
นี่นี่ เออมันนี่ครับ เอาใส่กันครับเนี่ยฝานกันใส่กันเลยครับเนี่ย ฝานให้กันให้ได้ให้หนึ่งกิโลต่อหนึ่งกิโลครับ
ครับ
อ่าเนื้อหนึ่งขีดต่อหนึ่งขีดให้เท่าเทียมกันครับ แล้วท่านก็หมักใส่น้ำเป๊ปซี่ เออน้ำเออน้ำสไปครับน้ำสไปหมักไว้ครับ อ่ามานี่ถ้าว่าหมักนั้นไว้ก็มีไม่น้ำผึ้งครับหมักใส่น้ำผึ้งดองไว้จาก เครื่องเดือนหรือจากอาทิตย์นึงก็ได้ครับเห็นออกครับ
ครับ
ฝานฝันโอ้หัวเดี๋ยวผมเฮ็ดสาธิตเบื้องครับอยู่นะผมเดี๋ยวผมเฮ็ดให้
ให้เบิ้งนะครับ
ให้ท่านเป้ไอ้มาไทยเอาครับผมที่สาธิตให้เมื่อผมนี่ปรุงจากผมนี่ผมนี่ ผมบอกสูตรครับ
ครับผม
เออนี่แหละครับอันนี้คือกาวเชือกขาวของผมยิ่งครับเรื่องของสตรี
ครับ
คนไทยยิงก็ได้ครับอันนี้คือกาวเชือกแดงนะเอาเรียกไปนี่ครับ
กาวเครือแดงเนี่ยเอาสองตัวตัวยาว
อ่านี่กาวเชือกแดงครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยเรียกมาเขาเนี่ยน้ำยางมันน่ะนั่นเห็นไหมครับ
เขา เลือกมาแล้วครับเขาเอาหัวมันมันบ่ครับพ่อ
เอาหัวมันก็ได้ไอ้ตัวนี้ล้อมมันต้นต้นนี่ต้มกินก็ได้ครับเนี่ยเอาจะมี ต้มกินก็ได้ครับ
อ๋อ ครับ
เนี่ยนี่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกาวกระแดงพี่น้องอย่าไปคิดว่ากาวกระแดงคือต้นจันเชียบ้านเฮาแหละครับ
การเชื้อบ้านเขา
เออ ครับ บานี้ขั้นกาวเชือกขาวเนี่ยเออขอโทษนะครับเด้อเดี๋ยวนะ เออ นี่ครับ ขาวเครือขาวเนี่ยเออ หัวขาวที่ขาวเนี่ยขอโทษนะครับได้ว่ามันหยาบนิดนะครับเนาะ บ้านเขาเอิ้นว่าต้นแตดยืดครับ
อ๋อแต่ยืดเนาะ
เออนี่แหละครับขอโทษขออภัยหลายครับมันใช่ความหยาบครับ
อืมครับผม ครับผม
ภาษาไทยเรียกว่าต้นกาวเชียขาวเนี่ยนี่แหละต้นแตดยืดเดียวกันแหละครับขาวขาวนะ
ครับ อื
เออนี่แหละครับจำไว้ครับ
ม ฮะ
ขอโทษหลายๆครับท่านท่าไปกับผู้หญิงนะครับเด้อ ขอขอโทษหลายๆให้ให้ผู้หญิงรู้จักครับ
เพราะมันภาษาชาวบ้านเขาภาษาพื้นพื้นพื้นฐานที่ว่า
เออภาษาบ้านเขาพ่อแม่เอิ้นเอิ้นเชียแตดยืด
เอิ้นเอิ้นมาอ่าแต่ยืดเอาภาษา
คือเชียตดมานั่นแหละ
ครับผม
คือเชียตดมาภาษาเชียก็ว่าหักมาหักยังไม่เอาแล้วนะครับ
ครับ คล้ายๆกัน
นี่ครับต้นแดงนี่เชียขาวขาวนะครับเด้อ
ครับผม ขาวเครือขาว
เนี่ยกันขาวเชียแดง นี่แหละครับเอาหัวมันให้ผู้ว่าสตรีกินพวกจ้อยแห่งจ้อยง้อเลียดฝ้าพวกนาเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นยัง
ครับผม
ที่จ้อยแห่งจ้อยง้อที่กินข้าวน้ำว่าได้เขียนข้าวหักแอะแอะลองนี่กินมั้งครับนะ
ครับผสมกับกาวเครือแดง
ขาวขี้แดงครับส่วนก็น้ำน้ำสไป
ครับเบื้องใบเบื้องใบกาวเครือแดง
ลองมั้งครับ
นี่ใบกาวเครือแดงมาครับพ่อ
นี่ครับใบเก่าขี้แดงครับ
เปิด
นี่ครับ บ้านเขาเรียกว่าต้นจานเชียใบมันสามารถห่อขนมมกได้ครับเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับเนี่ย
ครับห่อหมกห่อเขา
ห่อหมกห่อหมกปลาหมกได้แล้วครับเนี่ย
หมกยังครับ
เนี่ย นี่แหละเขาว่ากาวเครือแดง
อืม ครับผม
เนี่ยนี่แต่นี่ก็ขามเชียครับเนี่ย
ขามเครือ
สมุนไพรทั้งครับอยู่เนี่ยครับเจ้านี่มันกันมาแล้วครับเจ้าเนี่ย
ตาม
อืม ปลาต้นต้นไหนนั่น เป็นต้นนั่นเชื่อป่ะ ต้นตะไคร้ปลา